โตขึ้นแล้วจึงรู้ว่า ความแข็งแรงไม่ใช่การเอาชนะใคร แต่คือการเข้าใจตัวเอง ตอนเด็กเราคิดว่าคนที่เข้มแข็งคือคนที่ไม่ร้องไห้ คือคนที่พูดเสียงดังๆ คือคนที่สู้กับทุกอย่างได้ด้วยตัวคนเดียว แต่พอโตขึ้น เราถึงรู้ว่า ความแข็งแรงจริงๆ ไม่ได้อยู่ที่เสียงเลย แต่อยู่ที่ใจที่สงบนิ่งได้ แม้โลกจะวุ่นวายแค่ไหนต่างหาก ความแข็งแรงที่แท้จริง คือการไม่ต้องพิสูจน์ตัวเองอีกต่อไป ไม่ต้องรีบอธิบายให้ใครเข้าใจ ไม่ต้องวิ่งต่อสู้เพื่อให้ใครมองเห็นคุณค่าของเรา เพราะคุณรู้แล้วว่า คุณมีค่าอยู่แล้วแม้ไม่มีใครยืนยัน มันคือการใจเย็นกับสิ่งที่เคยทำให้เราหวั่นไหว ยิ้มรับกับสิ่งที่เคยทำให้เราเจ็บ และอยู่กับปัจจุบันได้อย่างสบายใจ เมื่อถึงจุดหนึ่งของชีวิต คุณจะเข้าใจว่าความสงบไม่ใช่ความน่าเบื่อเลย แต่คือของขวัญที่แพงที่สุดในโลก และความสวยงามไม่ได้อยู่ที่การพยายามควบคุมทุกอย่างให้สมบูรณ์แบบ แต่อยู่ที่การยอมรับทุกอย่างในแบบที่มันเป็น เพราะสุดท้ายแล้ว การเติบโต
ไม่ได้หมายถึงการแข็งแกร่งขึ้นจากภายนอก แต่มันคือการอ่อนโยนกับตัวเองมากขึ้นจากภายใน คือการรักตัวเองจากใจจริงๆ โตแล้วถึงรู้ว่า ความแข็งแกร่งที่แท้จริง คือการมีสติอยู่กับทุกสิ่งอย่างสงบและสวยงาม